ก็มาเบิ่งกันตัวเนื่องเด้อพี่น้อง ของหน่วยที่สี่ ไผ่กาว ไผ่กาวไผ่กาวก็จากนี้ขึ้นมานี่ ก็เริ่มเข้าละ เป็นตุ่มเขามันก็เริ่มเข้าละ ทรงก็คือสิไข่อยู่ของหน่วยเนี่ย <laughs> เนาะตุ
อืม
ทรงสิบ่เป็นตุ่มเอียนดอกหวะบางทรง
บ่เป็นช่วงเลยเนี่ย
อืมบ่เป็นดอกมันสิสมสมโตสมส่วนอยู่เนาะ อืม ทรงสิเป็นตาเบิ่งอยู่ดอกของหน่วยเนี่ย
พยายามอยู่ดิ
ฮะ
พยายามอยู่
พยายาม <laughs> กลเพิ่นก็ได้ ตัวลายสอง เอา มีฮอดขามสามตัวนะ ส่วนตอก ส่วนตอกสองเส้นมันเลยกลายเป็นขามสามเนาะเนี่ยเนาะ
อืม
อันนี้ขามฮอดสี่เพิ่นละนี่ เบิ่งเอาพี่น้อง ของ ของลายสาม ของลายสามลายหน่วย สานไผ่กาวคันสานไผ่กาวเข้ามาอีกประมาณนี้ก็
สานมาคอมันให้มันเข้า
สิได้แหวปาก อืมสานให้มันคอน้อยจักหน่อยบ่ สานไผ่กาวขึ้นมาสูงจักหน่อยตีหัดจักหน่อยเนาะ
เออ
เราค่อยแหวะ
จักสามนิ้วเลย
เออเราจะค่อยแหวะมันจะค่อยคอสิพอดี คันเฮาแหวะไว้หลายมันคอใหญ่โพดมันบ่สมตัว
บ่จูนกัน
เออบ่สมดุลกันแล้วมันบ่งาม ตอกสานเพิ่นหมดเพิ่นก็กำลังเหลาตอกสานอยู่ อีกจักหน่อยก็ เราตอกสานพอมันก็คือสิได้ สานขึ้นไปอีกจักสามนิ้วนี่ละเนาะสามนิ้วก็ คันสานไปอีกจักสามนิ้วสามนิ้วมือบ่แม่นสามนิ้วบรรทัดฟุตเด้ อืมแล้วก็สีแหวปาก แหวปากก็ใส่ตัวช่วยหั่นตัวช่วยเพิ่น เอาโคกใส่แล้วก็แหวะคือซุเที่ยนั่นน่ะ หน่วยนี้ก็ทรง ทรงเบิ่งรูปทรงแล้วคือสิพอดีแน่อยู่ดอกทรง สิบ่เป็นตุ่มเอียนปานใด สิสมดุลสมส่วนอยู่ อืมเจ้าของเพิ่นก็ได้กำลังเหลาตอกอยู่ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตของหน่วยนี้ให้พี่ให้น้องบ้านเราได้เบิ่งกัน อ่าก็เพียงส่ำนี้ล่ะ อืม คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดก็ คอยติดตามเบิ่งต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ก็สวัสดีครับ